สวัสดีครับทุกคน เกษตรกินได้ by นพดลครับ คลิปนี้จะพามาชมสะเดาทวายนะครับ ที่ผมเริ่มปลูกซ่อมแซม ในป่ามะนาวนะครับ อันนี้เป็นป่ามะนาวนะครับ มะนาวผมจะปลูกห่างกันอยู่4 คูณ 4 เมตรนะครับ 4 4 16 แต่ตัวเนี้ย มะนาวมันตาย ผมก็เลย เอาเป็นสะเดามาลงแทนละกันนะครับ เพิ่มความหลากหลาย อันนี้ก็ต้นกล้วย กล้วยน้ำว้านะครับ ตกลูกแล้ว พอได้กิน อันนี้ก็เลยจะพามาปลูกเพิ่มนะครับ สะเดาผมก็จะตอนกิ่งเองนะครับ นี่ อันนี้ต้นหนึ่งนะครับ พื้นที่ เริ่ม ยอดเดินแล้วนะครับ แสดงว่าลากไปแล้วนะครับ นี่ ยอดเดินแล้ว กับพื้นที่ 16 ตารางเมตรนะครับ 4 4 16 ผมว่ามันยัง สามารถ นะครับปลูกเพิ่มได้อีก ไม่น่าจะ กวนกันเท่าไหร่นะครับ ตรงนู้นผมก็เริ่มปลูกแล้วต้นนะครับ รอกล้วยมาลงดูโอเคก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย มีความคิดอีกว่าเอาถ้างั้นก็เอา สะเดามาลงแล้วกันนะครับ วันนี้ก็จะมาปลูกเพิ่มนะครับ เป็นกิ่งตอนที่ ผมได้ตอนเองขยายเองนะครับ นี่ต้น ชำเอาไว้ประมาณ น่าจะ20 วันแล้วนะครับ ดินตรงนี้มันเป็นดินเหนียวดินแข็งนะครับ ค่อนข้างแข็งแล้วก็เหนียว ผมก็เลยใช้ดิน หน้าดินจาก ข้างๆบ่อ มาแทนนะครับ ก็จะผสมไปด้วย มูลวัว แล้วก็ ใบไม้นะครับ เศษใบ สามฉาใบ มะขามเทศนะครับ เป็นหน้าดินเอามา ใช้นะครับ ฟางนะครับ อุปกรณ์ นี่แหละนะครับ หลักๆก็มีแค่นี้แหละนะครับ น้ำ ตรงนี้ครับ เป้าหมายก็คือตรงนี้ให้ปลูกอยู่ตรงกลาง ระหว่างพื้นที่ 16 ตารางเมตรนะครับ 4 เมตรนะครับ ไปนี่ก็ 4 เมตร มานี่ 4 เมตร เอาตรงกลางตรงนี้เลยนะครับ จะปลูกไปแถวไปนู่นเลยนะครับ ทั้งหมดเลย เพิ่มโอกาสในการสร้างรายได้ นะครับอีกตัวหนึ่ง ไม่ หวังพึ่งเพียงแต่มะนาวอย่างเดียวนะครับ เอาสะเดาด้วยแล้วกันนะครับ เป้าหมายก็คือ ปีนี้เอาสัก100 ต้นแล้วกันนะครับกับสะเดา ไม่รู้จะได้แค่ไหนแต่ว่าก็ตั้งเป้าหมายเอาไว้นะครับ ไม่ฝากชีวิตอะไร ไว้กับพืชเพียงตัวเดียวหรืออย่างเดียวนะครับ เอาสูตรนี้แล้วกันมาใช้นะครับ ทั้ง มะนาว กล้วย สะเดา3อย่างให้มันอยู่ในแปลงเดียวกันนี่แหละนะครับ ไปครับพร้อมแล้วอุปกรณ์พร้อมลงมือครับผม ก็เรียบร้อยครับ ขุดหลุมลึกพอประมาณนะครับประมาณสัก30 เซนนะครับประมาณนี้นะครับประมาณ30 เซน อันนี้เป็นดินเหนียวนะครับไม่ต้องขุด ลึกมากก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นดินทราย อาจจะต้องขุด ลึกหน่อยนะครับ กันมันโค่นกันมัน เวลาลมมานะครับ และอีกอย่างหนึ่ง มันเป็นพืชกิ่งตอนนะครับจะไม่มีรากแก้วเพราะฉะนั้นขุดลึกไว้ก็ดีนะครับ รดน้ำก่อนครับรดน้ำใต้หลุมให้ชุ่มให้มีความชื้นนะครับ ไป ถุง กิ่งชำนะครับกิ่งชำเนี่ย ก่อนจะเอามาปลูกนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ตุ้ม หรือว่าดินตรงนี้มันแตกนะครับเวลาเรากรีดถุงออก ให้เว้นรดน้ำไว้จัก3 วันนะครับ ถึงค่อยเอามาปลูกนะครับเพื่อไม่ให้ตุ้มมันแตกนะครับ ค่อยๆแกะนะครับ แล้วจะให้ดีก็สัก เดือนครึ่งนะครับให้รากเขาเดิน ดีๆนะครับก่อนก็ได้นะครับ นี่ รากก็เริ่มเดินแล้วนะครับนี่เห็นไหมแตก นี่เห็นไหมครับรากเข้าออกแล้วรากเดินแล้วนะครับปลูกได้ รดให้ชุ่มๆนะครับช่วงแรก ถ้าขุดหลุมลึกแล้วเนี่ยมันก็ดีอย่างเราไม่ต้องมาหา ไม้ค้ำนะครับ ค่อยรดน้ำไปก่อนนะครับ ฟาง นะครับช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นในดิน นะครับป้องกัน การระเหยของ น้ำนะครับ1 ชั้น แล้วก็รดน้ำอีกหนึ่งครับ ดู ไส้เดือนนะครับให้อยู่ไป ทีนี้ก็รดน้ำให้ชุ่มๆนะครับ ปกกล้วย ฟาง จะให้เป็นแอ่งนะครับ เอาดินมาทับกันไก่มาเคลียร์นะครับ ทำให้เป็นนูนหลังเตานะครับอย่าให้มันเป็นแอ่งกระทะอย่างนี้นะครับให้เป็นกระทะคว่ำนะครับสะเดาไม่ชอบน้ำขังเด้อครับ ชอบหน้าแล้ง สะเดาชอบแล้งแล้ง นะครับไม่ชอบน้ำขัง อย่าพลาด ช่วงแรกๆก็ลดให้เข้าชุ่มๆก่อนนะครับ เพราะว่ามันต้องตากแดดจะให้ดีก็ ปลูกสักตอนเย็นๆบ่ายๆนะครับบ่ายๆค่ำๆค่อยมาปลูกนะครับจะให้ดี ให้เขามีเวลาพักฟื้นตัวสัก12 ชั่วโมง นี่ ปลูกตอนเที่ยงเลย เห็นอากาศมันฟางฟ้ามันครึ้มๆนะครับก็เลยมาปลูกได้นะครับ เสร็จแล้วครับปลูกอนาคต ปลูกเอาไว้ให้ กินไว้เก็บกินตอนแก่ๆนะครับตอนแก่ตอนเฒ่า ไม่มีอะไรทำก็เอามาเก็บสะเดา เก็บดอกสะเดาขายนะครับ เพราะว่าเป็นพืชอายุยืนนะครับ อยู่ 20-30 ปีอยู่ได้นะครับ เป็นฟืนก็ได้นะครับขายดอกก็ได้เป็นสะเดาทวายนะครับ ตอนกิ่งขายก็ได้อย่างเงี้ยนะครับปกติผมขายกิ่งขนาดนี้ผมก็ขายอยู่หน้าร้านอยู่80 บาท นะครับแต่ถ้าเป็นตุ้มตอน ขายให้อยู่ กิ่งละ50 บาทไม่รวมส่งนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวเอาน้ำมาลดชุ่มๆอีกรอบหนึ่งก็เสร็จแล้วนะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆขอบคุณที่กดติดตามให้แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้กับเกษตรกินได้ช่องเล็กๆนะครับ บายนพดลเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ